สวัสดีค่ะพ่อแม่ค่ะ ฮอดแล้วค่ะนครสวรรค์ เพิ่นว่ามีน้ำท่วมเบิดทางหนูบ่เห็นหยังเลยค่ะ หนูหลับอย่างเดียว หนูไม่ได้ดูวิวไม่ได้ดูอะไรเลย อันนี้อยู่ข้างในค่ะเด็กน้องๆกำลังกินข้าว ได้อะไรกินอ่ะ
มาไม่ยาย ตำแตง
ว้ายบ่กินน้ำดอกแนวนี้ อะไรจ๊ะ ไม่ได้ไปไหนอยู่นี่แหละ อยู่บ้านแพง
เออ
ไปดีกว่าไม่อยากอยู่กับอีโก้แล้ว เดี๋ยวสำรวจเวทีก่อน อีหยังจะเอาพิษปลักดิ มันบอ อันนี้ปลักไฟไผ่ เต้ ก็คือไก่ของหนูเห็นสักก็น่าสิว่า บรรยากาศหลังเวทีนะคะ คลิปแรกของเราวันนี้ นี่ ดีอยู่ค่ะ ข้างล่างเป็นพื้นปูนแบบสดใส ฝนตกกับบยานค่ะ ชื่นชอบมากค่ะ I love ข้างหลังหลังเวทีวันนี้ได้รองเท้ามาใหม่ด้วย เพิ่ม เป็นหกนิ้วค่ะ ต้องสูงกว่าเก่า โอ้ยได้กินชาไทยแล้ว สนับสนุนค่าชาไทยแล้วนะคะวันนี้ เป็นรสกาแฟโบราณแล้วอันนั้นฟังศาลาอ๋อข้างหน้ากว้างแห้งค่ะ สวัสดีค่ะ มีข้าวเมืองหลังจากหนาเวที หนูหลับตลอดทางเลยอ่ะ หนูไม่ได้แบบดูบรรยากาศหรือว่าน้ำท่วมอะไรกับเขาเลย
เขาบอกว่าน้ำท่วมเนาะ
แมนแต่ว่านอนอย่างเดียว หนูไม่ได้ หันหน้าออกหน้าต่างเลย ไปหาซื้ออะไรกินก่อนค่ะ คุณแม่เอาชาเย็นหวานน้อยค่ะ นี่ยินปะบุ๊ แม่เอาชาเย็นหวานน้อยแก้วหนึ่ง เดี๋ยวหนูมาเอา
แม่ครับ
เอาแก้วใหญ่นะคะ ต้องการโอ้ยอยากกินส้มมาก เดี๋ยวต้องมาซื้อส้ม ดีกว่า อุ้ยของกินเยอะมากอ่ะ มีโรเต็นเดียวๆอยู่
สวัสดีค่ะ
คือรู้อะ
เรามาสั่งกินส้มตำนะคะกุ๊กไก่กินข้าวยังคะมากินลูกชิ้นกันค่ะ
ยังค่ะ คือเป็นแต่แซ่บ
ซื้อลูกชิ้นไปกินกับส้มตำแมนปลาแดกแล้วหนาวอีสยูหอมตึงเหม็นดี
กินตำยังดีวะ
ไปกินกับพวกนี้ก็ได้เนี่ย
บอยบอยซื้อไปแล้วแต่ว่าบ่รู้ว่าจะกินอิหยัง
บอกอืม นี่เดี๋ยวซื้อไก่หมุนไก่เอย
บ่
หนึ่งตัวแล้วก็เป็น
ไปกินตำกุ้งใช่ปะ อ๋อ อันนี้คือคนที่กางเต็นท์ของเรานะคะทุกคน น้องแพรวา
นี่มีปูม้าปะ ไม่มีจ้ะมีแต่กุ้ง
แต่บอยซื้อไปแล้วสิเอาหยังดีวะ อันนี้คือตำหยังนี่แม่
ตำป่ารวม
ปลารวม
บ่โอ้เป็นตาแซ่บแท้
แล้วก็ตำแตงหนึ่งนะคะ
หนูย่างไปฮอดนี่พี่บอยสิบ่กินอิ่มติ ตำป่ารวมเท่าไหร่อ่ะ
ตำป่ารวมเท่าไหร่คะ
ซิมดูแม่
นิดนึงค่ะ เข้าเดิมหน่อยค่ะ
รีวิว นี่
อืม
เธอซิม
บ่
เอ๊ะลองซิม ได้ตัว
แซ่บ
เอาตำป่ารวมครกหนึ่งค่ะ นึกว่าจะกินตำกุ้งสด ตำกุ้งสดเท่าไหร่คะ
กุ้งสดห้าสิบจ้ะ
เอาตำกุ้งสดค่ะ เดี๋ยวหนูมาเอา พี่มีสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่น้อง
แม่คือมีอั่น
สัตว์เลี้ยง
พูด
สัตว์เลี้ยงของฉัน
<laughs> หมอลำแอน โอ้ยยังมาบอกอะไร นิดหน่อยค่ะ ตุยไก่หมุนน่าอร่อยจึง แต่ว่าคงไม่หอดการแหนเขาสิไม่เบิ่งก็พร้อมเด้อค่ะบ่แซ่บสิบ่ซื้อ <laughs> หนูเป็นตาซังคัก <laughs> ซื้ออิหยังโอ้ ได้หยังอ่ะพี่จำบ่ได้หยัง บ่มอให้ได้หยังจ้า ฟ้าสดตำบักแตงสดจักว่านี่
ห้าสิบ
บ่
แซ่บ
พี่ก็ซื้ออั่นที่ว่าเขาจะว่าห้าสิบบาทว่าซั่นย้อนแสงบ่
อ๋อเขียนได้แม่
อิหยังล่ะ
เปลี่ยนเงิน
เป็นหยัง
มันหลาดขูด
เรื่องลุงแท้ ลากมูกแท้
ยังรักอยู่ จ่ออย่างนี้กู
ไม่หยังมันยังอีกบ่แนวกินสิไปเบิ่งแนวกินนี่แหล้ว
อืมบ่มีแล้วนอกนั้นเป็นอาหารตามสั่ง
อุ๊ยว่าสิกินอาหารตามสั่งว่ะบ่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 กินเลยว่ะ เขาก็ว่ามีหมูปิ้ง โอ้เป็นตาไกลหายบ่ไปดอกซะ ไปกินไสนั่น รู้อยู่ไปนั่งกินซ้ำไผ
ปิยพร
เออก็ตอบแค่นี้ <laughs> รู้อยู่ว่าไปนั่งกินในศาลาคุณหญิง
เอาจะว่า
ไก่หันนางงามว่าซั่นไหมกินแล้วงามบ่
ว่างหันนี่กะ ว่างหันนี่กะบ่เห็นเฮาดอก
ว่างใด
ว่างหันนี่เฮายืนอยู่ร้านส้มตำกันทายไปหาพี่นุชปานว่าบ่เห็นเฮา
อ๋อค่าถ่ายพี่โนตอยู่นอนหนูก็ถ่ายอยู่นี่เด้ย่างตามปิดชีวิตดาราชื่อว่าวันใหม่
จริงๆน่ะ อืม
เป็นจั่งใดแหน่กินหมูกระทะมื้อหยุดงาน
มื้อใดเกาะ
มื้อกินหมูกระทะ
บ่ได้กินนำเขานะคะแยกออก <laughs> แม่น
เอาติ ดังแล้วแยกวงติ มื้อแลงคิดว่าเป็นจั่งใดคนสิหลายบ่
แม่ มื้อนี้คนอาจจะหลายอยู่
พี่เดาบ่ถูกเลยว่ะพี่บ่เคยมาพี่
แต่ว่าแม่เพิ่นบอกว่าว่างหันเพิ่นบอกว่าฝนตกซุมื้อซุมื้อเลย
อย่าว่า
แม่น
ทีนี้เราก็ภาวนามันบ่ตกแล้วเนาะ
ว่ามาตกดอก
น้ำท่วม คือเจ้าคือว่าน้ำท่วมนำข้างทางนำหยังพี่บ่ได้เห็นหยังเลย เธอเบิ่งติ
แม่น เบิ่งอีทำนี่
ติ
แม่น
เขาเจ้าสิบูเราเขาเจ้าสิบูมาเบิ่งเราอยู่ติใหม่
จักแล้ว
คือคิดยากแท้วะ
มันต้องผ่านมันต้องผ่านทางนั้นอยู่แล้วไง ประเด็นคือมันต้องผ่านทางนั้นคันบ่มีรถใหญ่ก็คือมาบ่ได้เลยค่ะ มอไซค์คือถูกน้ำปิดคือเลี้ยวออกเลยนะคะ
ติ
เพราะน้ำท่วมเยอะมาก
เราบูน้ำมันบ่นี่
แม่นเราบุน้ำมาว่าเรามารถใหญ่เห็นไอ้ตาเลาลงคลิป
ว้ายสู ฉันบ่รู้เดะนี่
ตอนแรกไม่ก็บ่เห็นหรอกแต่ว่าเห็นไอ้ตาเลาลงคลิปแต่ว่านี่น้ำเพียงนี่จนว่าเด็กน้อยได้แล่นเล่นน้ำเอาคิดเบิ่งว่า
อืมอย่าว่า
อีหลี
สิมีผู้มาเบิ่งเราบ่ล่ะมื้อแลง
ถามว่ามีมันก็ต้องมีผู้อยากมาเบิ่งเรานั่นล่ะก็มีแม่น
มีอยู่ดอกเนาะงานเจ้าภาพเนาะเจ้าภาพก็ต้องมาอยู่แล้วล่ะบุญ
แต่สิมีน้อยมีหลายก็อีกเรื่องหนึ่งแม่นบ่
บุญลอยกระทงแม่นบ่นี่อุ๊ยงานแรกว้ายลอยกระทงลอยกระทงบ่
ลอยกระทงฉันสิประกวดอยู่นี่ แต่ถามว่าเวทีประกวดอยู่ไหนไม่มี
ไม่เห็นเขาจะไม่จัดหรือเปล่า
พี่บอยกินข้าวยัง
กินแล้วเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ยค่ะพ่อแม่ค่ะบรรยากาศเราก็จะไปกินข้าวกับพระเอกว่าเพิ่นกินเบิดแล้วติคะพระเอกฟิล์มกับพระเอกบอยห่อคิ้วหนูไปอ่ะ อันนี้ของหนูไหมตำกุ้งสดไปกันต่อค่ะ เราได้ตำกุ้งสดแล้วก็ชาไทยมาแล้ว จะไปหาพระเอกแต่ไม่รู้ว่าเพิ่นอิ่มไปนะคะ สวัสดีค่ะแอดมินตรงพระเอกตรงตามฝันพระเอกว่าสันตรงว่าสันอีหยังนี่ มาแม่มาไปกินข้าวแม่เขาว่าเป็นอิ่มแล้วติอยู่ในศาลาฉันซื้อส้มตำมากินส้มตำบ่ให้กินน้ำแล้วจะสร้างบ่บ่บ่สิท้ายพระเอก เบิดกินเบิดไปกินอิ่มไป อิ่มแล้วติ
ตามตำด้วย
มา
เอาไม่ต้องยับเดี๋ยวสิดังเลย
เอ้า
มีนัดแล้ว ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเดินนะคะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ส้มตำนี่เนาะ
มากินตำกุ้งสด เอาฟิล์มขึ้นอย่างนี้บ่มีมารยาทแท้
กินไปอิ่มแล้ว
คนมาถ่ายคลิปคือบ่มีมารยาทแท้เอาหับเนี่ยกูด่านี่เถอะนี่ลูกชิ้นหนูอร่อยนะพี่ห่อถุงเซเว่นแม่เย่ดู
พี่บอย กุ๊กไก่กุ๊กไก่
อืม
พี่พี่บอยว่าพื้นหนู
โอ้ยบ่ต้อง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 
อืม
คือหมานแท้นี่
โอ้ยประมาณดอกผู้ใดว่า
คนนี้ล่ะคือว่าไม่มีเสื้อไผ่เสื้อหยัง
<laughs>
แอดมินโตคือว่ามีเสื้อ
พี่บอย
ฮะ
ไผ่เสื้อหยังเอ้ยฉันว่ามีเสื้อไผ่น้ำมู
เสื้อไผ่ตลอดแหละ
ไม่ใช่คนเดียวที่ว่ามีเสื้อไผ่น้ำมูอีหลี
อืมกูไกลบ่ต้องเซอร์ไพรส์ดอก
นี่ โอเคค่ะพ่อแม่ค่ะคลิปนี้หนูขออนุญาตลงคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ
น้ำน้ำ น้ำคือจังน้ำน้ำไหลน้ำท่วมนะ
ขออนุญาตกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ